อัตราผลตอบแทนเฉลี่ย 42% เป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้เห็นเพจครูอินดี้เขาเอามาลงนะครับ เมื่อวันอังคารที่ 17 กันยายนนะครับ เวลา 5 โมงเกือบ 6 โมงนะครับ เขาบอกว่า 42% นะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาดูนะครับว่าเฮ้ย 42% เนี่ย ก็อันดับแรกเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่ามีการออมเพิ่มนะครับ ผมบอกว่าเฮ้ยโอเคเลยนะครับ อย่างที่ 2 คือแผนนี้เป็นแผนเสี่ยงสูงนะครับ แต่ความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงเนี่ยเขาบอกว่าค่อนข้างสูงเนี่ยดังนั้นการที่ใช้แผนเนี่ย สูงเกินไปนะครับ สูงเกินไปนะครับ อาจจะต้อง 2 อย่างนะครับว่าไม่ควรใช้แผนอสังหาริมทรัพย์ หรือ ไปทำแบบประเมินความเสี่ยงใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นไปได้ว่าเขาใช้แผนนี้ได้โอเคเลยนะครับ แต่ไปทำแบบประเมินต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับ อันนี้ก็ลองดูแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเฮ้ย 42% เป็นไปได้ไหมนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยลองไปดูกราฟนะครับ ปี 2567 นะครับ ถึงประมาณ กันยานะครับ ถึงประมาณกลางๆเดือนกันยาเนี่ยครับ ผลปรากฏว่าในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ แผนหุ้นไทยเนี่ย ไม่ใช่แผนหุ้นไทยสิ แผนหุ้นต่างประเทศนะครับทำกำไรไปประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ และก็ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ถ้าเขาช่วงหมายความว่าตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะครับ ใช้แผนหุ้นต่างประเทศ 20% ยาวๆไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วมาเปลี่ยนแผนครั้งที่1นะครับ ในปีนี้ก็คือช่วงประมาณ ต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ไปอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพราะว่าแผนที่เขาใช้ล่าสุดเนี่ยก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับ จากวันนั้นเนี่ยที่อสังหาริมทรัพย์ลงไปต่ำสุดเนี่ยขึ้นมาแล้วประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็รวมๆกันแล้วก็ได้ 40% นะครับ แสดงว่าแผนเนี่ย เป็นไปได้นะครับในปีนี้ แสดงว่าการที่เขาได้ 42% นะครับ เฉลี่ยต่อปีเนี่ยก็มี 2 กรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ กรณีที่1นะครับ เป็นคนบรรจุใหม่นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าเพิ่งบรรจุประมาณตอนต้นปีนะครับ แล้วก็ได้ผลตอบแทนตรงเนี้ยพอครบปีนะครับ ซึ่ง ไอ้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยแสดงว่าต้องครบปีแล้วนะครับ พอครบปีแล้วเนี่ยมันถึงจะขึ้น ถ้ายังไม่ครบปีเนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นตัวเลขนี้นะครับ แสดงว่าเขาอาจจะบรรจุ เดือนเนี่ยเดือนกันยานะครับ ก็แสดงว่าอาจจะบรรจุแผนหุ้นต่างใช้แผนหุ้นต่างประเทศนะครับ ประมาณสัก กรกฎาสิงหานะครับ หรือว่า ก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ใช้แผนหุ้นต่างประเทศทำให้มันบวกขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็มีการ เปลี่ยนแผนในช่วงนี้นะครับ อสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วพอครบ 1 ปีเนี่ยด้วยความที่ผลตอบแทนมันเยอะนะครับ และมันไม่มีตัวช่วยหารนะครับ เขาก็จะได้ประมาณนี้ กรณีที่2นะครับ เป็นคนที่บรรจุนานแล้วนะครับ บรรจุ นานแล้วนะครับแสดงว่าเฉลี่ย 42 ต่อปีนั่นหมายความว่าตลอดระยะเวลาของการลงทุนของเขาเนี่ย ถ้าเฉลี่ยต่อปีคือ 42 เนี่ยแสดงว่าบางปีเขาอาจจะมากกว่า 40% นะครับอาจจะ 50% หรือบางปีอาจจะได้ 30% นะครับแต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยได้ 42% เนี่ยแสดงว่าคนเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับบอกไว้ก่อนนะครับถ้าบรรจุนานแล้วได้ 42% เนี่ย ต้องไปตามหาตัวนะครับแล้วก็ขออนุญาต ขอทราบการเปลี่ยนแผนนะครับขออนุญาตเกาะไปด้วยนะครับคนนี้ถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่ารู้จักไหมครับว่าใครนะครับเก่งมากเลย นะครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับก็สำหรับผมเองคิดว่าน่าจะเป็นคนบรรจุใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่บรรจุนานแล้วเงิน หลักแสนหลักล้านนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผนแบบนี้แสดงว่าต้องเก่งมากๆเลยนะครับเก่งมากๆเลยต้องไปตามหาตัวแล้วนะครับ ต่อไปอยากจะแนะนำนะครับ ก็ ถ้าเป็นคนที่บรรจุไม่นานนะครับตัวเลข 42% เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นปีแรกที่ลงทุนน่ะมันจะได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดปีถัดๆไปมันได้ ไม่เยอะนะครับไม่ได้เขาเรียกนะครับไม่ได้เยอะขนาดเนี้ยตัวเลข 42% น่ะมันจะค่อยๆลดลงลดลงจนเป็นปกตินะครับเป็นปกติหมายความว่าไงหมายความเพราะตอนแรกสมมุติว่า บรรจุมา1ปีนะครับออม 3% สมมุติว่ามีเงินออม 10,000 บาทนะครับ แสดงว่าเงินต้นนะครับเงินต้น 10,000 บาทแสดงว่ากำไรนะครับก็คือ 4,000 นะครับ ทีนี้พอผ่านไปอีก5ปี10ปีพอมีเงินนำส่งเข้ามาสมมุติว่า 90,000 นะครับ แล้วทำกำไรได้แค่ 10% นะครับ 10% ก็คือ 9,000 นะครับ แสดงว่าพอเอามาคิดกันนะครับต้นทุน 100,000 นะครับกำไร 13,000 นะครับ ก็แสดงว่าจะมีกำไรเหลือเท่ากับ 13% นะครับตัวเลขเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงมาเองนะครับจนผ่านไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นเกณฑ์ปกตินะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดผมมองว่าคนที่เพิ่งบรรจุและออมได้ 3% ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับเริ่มต้นได้ดีเลย ถ้าผมเอาตัวผมเองเป็นตัวอย่างนะครับก็ไม่มีใครมาสอนเรื่องกบข.ไม่มีใครนะครับรู้แต่ว่าในช่วงต้นเนี่ยผมไปออมกับสหกรณ์นะครับเพิ่งมาเริ่มต้นกับกบข.ก็ประมาณเริ่มเสียภาษีนะครับก็ประมาณปีที่8ที่9ที่10จำไม่ได้นะครับก็คือรับราชการไปแล้วประมาณเกือบ10ปีนะครับเพิ่งจะมาเริ่มออมเพิ่มกบข.ทีละ1ทีละ 2% นะครับ สุดท้ายนะครับการใช้แผนแบบประเมินเกินความเสี่ยง ซึ่งตรงเนี้ยบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเป็นคนบรรจุใหม่เนี่ยถ้าเป็นคนบรรจุใหม่ท่านใช้แผนเสี่ยงสูงไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หุ้นไทยหุ้นต่างประเทศท่านสามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ แสดงว่า ท่าน มาทำแบบประเมินความเสี่ยง เพื่อให้ทราบว่า ตัวเองเป็นแบบไหนนะครับ แล้วบังเอิญว่าพอทำแล้วนะมันก็ ขัดแย้งกันนะครับ เพราะว่า แผนเนี่ยเป็นแผนเสี่ยงสูง แต่ท่านทำแบบประเมินไว้ว่าค่อนข้างสูง แสดงว่าแผนนี้เสี่ยงเกินไปนะครับ แต่โดยหลักการลงทุนแล้วเนี่ยคนที่เพิ่งบรรจุเนี่ยสามารถใช้แผนเสี่ยงสูงได้นะครับ 90% ซึ่งสำหรับผมเองผมคิดว่าได้ 100% เลย แต่สิ่งที่ท่านจะต้องเข้าใจคือท่านต้องเข้าใจ พอท่านเข้าใจจริงๆว่าทำไมคนบรรจุใหม่ถึงเสี่ยงได้เกือบ 100% เนี่ย เมื่อท่านเข้าใจแล้วท่านไปทำแบบประเมินความเสี่ยงตามความเข้าใจครับ มันจะได้การยอมรับเนี่ยที่สูงขึ้นนะครับที่สูง แต่พอท่านไปทำแบบประเมินด้วยอาจจะความชอบส่วนตัว หรือว่าความรู้สึกนะครับ มันก็ทำให้แบบประเมินเนี่ยออกมาเป็น สิ่งที่ท่านทำก็คือค่อนข้างสูงนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะงงกันหรือเปล่านะครับ สำหรับ คนนี้นะครับ อย่างน้อยก็ยินดีด้วยเป็นการเริ่มต้นได้ดีนะครับว่าเฮ้ยมันจะทำให้เขาเรียกนะครับ มีกำลังใจที่จะ ออมมากขึ้น มีกำลังใจที่จะ ศึกษาการลงทุนนะครับ อนาคตเขาก็อาจจะเป็น ผู้เขาเรียกนะครับ เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการลงทุนให้กับคนรุ่นต่อๆไปนะครับผม